ครับช่วงนี้กระแสทนายร้อนแรงซะเหลือเกิน วันนี้ก็เลยมาแนะนำ หก ซีรีส์เกี่ยวกับทนาย อัยการ กฎหมายนะครับ มีอยู่ หก เรื่องมาแนะนำนะครับ มีซีรีส์เกาหลีและซีรีส์จีน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ While You Were Sleeping ลิขิตฝันฉันและเธอ เรื่องนี้มีอยู่ สิบหก ตอนนะครับ ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รับชมได้ที่ iQIYI แบบซับไทยนะครับ แล้วก็มีที่ viu นะครับ มีพากย์ไทยหรือภาคอีสานนะครับ อ๋อ แล้วก็มีที่ monomax นะครับ มีพากย์ไทยและซับไทยเช่นกัน เป็นเรื่องราวของนางเอกนักข่าวสาวสวยที่ฝันถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต การตายของบุคคลอื่นและมักจะเป็นเรื่องจริง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอนะครับ จนได้พบกับพระเอกอัยการหนุ่ม ก็มีเหตุการณ์แปลกแปลกทำให้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับ ทั้งคู่จะหยุดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ แล้วผลจะเป็นอย่างไร ต้องลองไปรับชมกันนะครับ เรื่องนี้สนุกนะครับ รักโรแมนติก ออกแนวสืบสวนสอบสวน มีนักข่าว อัยการ แล้วก็ตำรวจรวมพลังกัน ก็ออกแฟนตาซีนิดๆนะครับ เรื่องนี้อบอุ่นหัวใจใช้ได้เลย เรื่องที่สอง The Law Cafe คาเฟ่เลิฟกฎหมายรัก มีอยู่ สิบหก ตอนนะครับ ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รับชมได้ที่ viu มีทั้งซับไทยและพากย์ไทยนะครับ เป็นเรื่องราวของพระเอกอัยการหนุ่ม ที่ลาออกจากการเป็นอัยการ ออกมาเขียนนิยาย นิยายไม่ใช่นิยายธรรมดานะครับ ไม่ไม่สปอยแล้วกัน ต้องไปดู และทนายสาวสวยสุดแซ่บชุดนี่แบบแจ่มนะครับ โดนใจสีฉุดฉาดมาก ที่ทนกับความอยุติธรรมไม่ได้นะครับ ทำให้เธอลาออกจากสำนักกฎหมาย และเปิดคาเฟ่กฎหมายของเธอเองนะครับ และทั้งคู่พระเอกนางเอกก็ได้พบกัน เรื่องจะเป็นยังไง ต้องไปลองดูนะครับ เรื่องนี้สนุกนะครับ โดยเฉพาะตัวร้ายนี่ตีบทแตกแบบบ้าบอบ้าจนได้ใจเลยนะครับ แสดงดีมากเลยตัวร้ายเนี่ย ก็เป็นเรื่องออกแนวรักโรแมนติกกฎหมายนะครับ ก็มีฉากให้ฟินๆคลั่งรักอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องที่สาม She and Her Perfect Husband กดล็อกลิขิตรัก เป็นซีรีส์จีนนะครับ มีอยู่ สี่สิบ ตอนยาวๆ ตอนละประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ รับชมได้ที่ iQIYI แบบซับไทยนะครับ แล้วก็มีพากย์ไทยที่ WeTV และซับไทยนะครับ เป็นเรื่องราวของนางเอก ทนายสาวสวย มุ่งมั่นตั้งใจทำแต่งาน แล้วเธอได้ทำงานที่สำนักงานทนายแห่งหนึ่ง โดยปกปิดว่าเธอได้แต่งงานแล้ว ซึ่งสำนักทนายแห่งนี้มีกฎว่าทนายผู้หญิงต้องมีคุณสมบัติแต่งงานมีลูกแล้วเท่านั้น และสามีที่เธอสมมุติขึ้นนั้นก็ได้มาเจอกันจริงๆ ณ งานเลี้ยง เรื่องราววุ่นๆก็จะเกิดขึ้นนะครับ รักแท้จะเกิดได้หรือไม่ ความตั้งใจที่เธอจะเปลี่ยนแปลงระบบกฎเกณฑ์จะทำได้หรือเปล่า ก็ต้องลองไปดูกันนะครับ เรื่องนี้ก็สนุกนะครับ นางเอกพระเอกสวยหล่อดูกันยาวๆฟินๆนะครับ ออกแนวความรักมีดราม่านิดหน่อยนะครับ เรื่องที่สี่ May It Please the Court มี สิบสอง ตอนนะครับ ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รับชมได้ที่ Disney Plus Hotstar เป็นเรื่องราวของทนายสาวสวยสุดแกร่งนะครับ เก่งชนิดที่สถิติการแพ้คดีแทบจะเป็นศูนย์ เธอจะทำทุกวิถีทางให้ชนะคดีได้โดยไม่สนวิธี และแล้วจู่ๆเธอก็พลิกผันนะครับ ถูกพักงานจากทนาย สาวสวยเบอร์ต้นถูกส่งไปเป็นทนายความของรัฐ และก็ได้พบกับพระเอกนะครับ ซึ่งเป็นทนายของรัฐอยู่นะครับ และทั้งคู่ก็จะพัวพันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละคดีได้ชี้นำไปที่ตัวพระเอกนะครับ พระเอกจะเป็นฆาตกรหรือไม่ นางเอกจะไขคดีได้หรือเปล่า ต้องไปรับชมกันนะครับ เรื่องนี้ก็จะออกแนวทนายกฎหมาย หลักๆก็จะเป็นสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับฆาตกรรมนะครับ น่าติดตาม รักโรแมนติกคอมเมดี้ก็มีอยู่น้อยนิดนะครับ เรื่องที่ห้า One Dollar Lawyer มีอยู่ สิบสอง ตอนนะครับ ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รับชมได้ที่ Disney Plus Hotstar เป็นเรื่องราวที่พระเอกอดีตอัยการลาออกเป็นทนายสุดเพี้ยน แต่แบบเซียนสุดๆนะครับ ฝีมือร้ายกาจมาก สวมสูทสีสันลวดลาย และทรงผมที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นัก แต่ทว่ามีจิตใจกุศลเป็นขวัญใจของเหล่าคนจนนะครับ เป็นทนายที่รับค่าว่าความที่ หนึ่งพัน วอนเท่านั้นนะครับ มีอยู่ตอนหนึ่งครับพี่แก <laughs> รับค่าทนายพันวอน แต่พี่แกหาหลักฐาน สองพัน ล้านวอนนะครับที่แกจ่ายไปยอมใจแกจริงๆ และได้พบกับนางเอกอัยการฝึกหัดหลานสาวของสำนักงานกฎหมายดัง และเธอก็แพ้คดีให้กับพระเอกนะครับ หลังจากนั้นเธอก็โดนคุณปู่นะครับ ประธานสำนักงานกฎหมายดัง ให้ไปฝึกงานกับสำนักงานกฎหมายของพระเอก เรื่องวุ่นๆเฮฮาและเรื่องราวต่างๆจึงเกิดขึ้น เรื่องนี้ออกแนวกฎหมาย comedy แบบสุดๆเลยนะครับ ฮามาก กวนแบบกวนสุดๆ ตบ ตบมุกกันดีมากเลยครับ เป็นซีรีส์ที่คลายเครียดได้ดีมากเลย ดราม่ามีนิดเดียวนะครับ รักโรแมนติกไม่ ไม่มีเลยนะครับ อาจจะมีนิดๆก็ได้ ต้องลองดูกันนะครับ แต่เรื่องนี้ฮาจริง คลายเครียด เรื่องสุดท้ายเรื่องที่หก Extraordinary Attorney Woo อูยองอู ทนายอัจฉริยะ มี สิบหก ตอนนะครับ ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รับชมได้ที่ Netflix เป็นเรื่องราวของนางเอกหญิงสาวที่เป็น Autistic Spectrum แต่มีความสามารถด้านกฎหมายขั้นเทพ ไอ คิว สูงมากนะครับ เธอได้ไปสมัครเป็นทนายจากหลายๆที่นะครับ แต่ไม่มีที่ใดรับเธอเลย จนวันหนึ่ง มีสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งรับเธอเข้าทำงาน เธอจึงได้ไปเป็นทนาย แล้วเรื่องราวต่างๆนั้นไม่ง่ายเลย เธอเรียนรู้ที่จะเติบโตและต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ และแก้ไขปัญหานั้นๆ ได้หรือไม่ ต้องไปช่วยเธอลุ้นกันนะครับ กับอูยองอู ทนายอัจฉริยะ ดูไปในหัวของเราก็จะมีแต่วานติดอยู่ในหัวตามน้องอูยองอูนะครับ เรื่องนี้ออกแนวกฎหมายนะครับ ขึ้นว่าความในศาลเยอะมาก ได้มุมมองใหม่ๆ ข้อคิดเป็นเรื่องดีๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ กับซีรีส์เรื่องนี้ มีดราม่าอยู่เล็กน้อย รักโรแมนติกก็พอมีอยู่บ้างนะครับ และก็พลังซอฟต์พาวเวอร์อูยองอูจากซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดการอนุรักษ์เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ไม่สปอยแล้วกันต้องลองดูเอาเองนะครับ มาแนะนำซีรีส์เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ